ในการไปลัดเสามื้อนี้บ่หมานลัดไก่ป่ายามเช้า นี่ที่เฮาก็พักอยู่แคมป์น้ำนี่ทานบ่บอนเพิ่นไปต่อไก่ โอ้ บ่บอนเพิ่นหมานเด้อทุกคนเลยว่าสิมิได้จำแจ้วแล้วมื้อนี้แต่ว่าโชคดี บ่บอนเพิ่นต่อไก่เฮานะคอยก็ต่อเฮาคือกันแต่ว่าปืนคอยบ่แตก นี่ เพิ่นเอาเฮาถุงไปต่อเรียบร้อย
บ่ตายนะ
เอามาเบิ่งดู ไก่อ่อน
ไปใหม่เลย
ไก่อ่อน
ตัวตัวอ่อนนะบ่เข้า
เบิ่งลูดมือสิ นี่ยังบ่ตายทุกคน เอา ไก่อ่อนบ่เฮาไก่แก่เฮา ห่างนี้ละหาดไรคุบ ถือว่างามนะทุกคนหอนใหญ่ เป็นไก่ป่าหอนใหญ่ ไก่ตัวนึงมื้อนี้ เพิ่น หอนหอนใหญ่ปานไก่โต หอนงาม
คันนี้สี่ห้าบาทนี่เข้าจำเลย
เอามาคุ้มเลยวะ
จังหวะอยู่ถือข้างพอดี
ว่ามันเฮามาฮอดมันก็วิ่งไงมันก็วิ่ง ถือว่าเป็นไก่ต่อใจดี บ่เตะไก่ป่า ได้มากก็ยังปิดเป็นนะ แต่ว่ามันไก่ต่อเฮาปรุงเฮาเตะมันก็บ่เตะ มาเห็นคุณ นี่ทุกคน ได้อีเป็นตัวที่สอง ของเช้ามื้อนี้ คือ ไก่ป่ามันมาวีนไก่โต้ซึ่งเฮาป้าอยู่บนนอน อันนี้เป็นตัวที่สอง ถือว่าหมาน หอนพับนี่หมานขนาด ทุกคนบ่มีพลาด เดี๋ยวมื้อหน้าสิต่อแบบจับเป็นให้ทุกคนเบิ่งอันนี้เป็นสีมือของอ้ายเฮาแล้ว
ก็ถุงยางให้
เฮาบ่ได้ไป
ให้ทางแข่งกัน
โอ้ย เว้นเมนูเฮงบ่อยู่เลย แกงเอา แกงไก่ป่าแล้วมันเต็มหม้อเลยครึ่งหม้อ มากินน้ำข้าวน้ำกัน ขาวจ้วงเลย
เอา แล้วจังมา
เหนียวแล้วไปแค่ มันจะเป็นโนมิแรก แรกมันคือหวานอยู่ แกงไก่ป่าน่ากินดี เนี่ยแต่ว่า เป็นเหนียวได้สักหน่อย แต่ว่าจะเหนียวได้สักหน่อยพอมันเป็นไก่เค็ม เขาก็เขาเหนียวไปแล้ว ถึงบ่เหนียว
อยากตัวเหนียวตัวนี้ มันฮักเลยกัน
นะ ตัวนี้มันไป
แซ่บแซ่บ
ตัวที่สองเนาะ เห็นบ่
ในชีวิต
นี่มันเคยที่ไทยตัวแรกเป็นตัวไทย
ตัวแรกในชีวิต
อ่ะตอนนี้จะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นเช้า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไปก่อนทุกคน